สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ Saill ไร่คืนรัง Channel ครับ ก็วันนี้นะฮะก็ เป็นวันที่โชคนะครับควายของที่ฟาร์มนะครับก็เริ่มมีอาการติดสัดนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับมันเนี่ยไปขึ้นโคมนะไปขึ้นโคมกับตัวผู้ตัวอื่นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยติดสัดนะก็เลยรีบโทรหาตัวคุณหมอนะครับ breeding สายพันธุ์นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะของเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเราจะไม่ได้เลี้ยงควายธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะครับเราจะเลี้ยงควายที่เป็นควายพันธุ์กันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีคุณพ่อคุณแม่อย่างชัดเจนว่า คุณแม่คือใครแล้วก็คุณพ่อคือใครนะครับอันนี้ก็คือการ breeding สายพันธุ์เนาะซึ่งก็แล้วแต่สรีระของควายแต่ละตัวอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็วันนี้เซลก็จะเป็นวันที่เซลจะไปดูเขานะตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ถือว่าหยุดการทำงานทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าควายติดสัดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ วิธีการดูแลเขาในการที่จะช่วยตัวคุณหมอเนี่ยในการที่จะผสมเทียมนะครับต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็มีขั้นตอนอยู่ภายในคลิปเลยนะครับเพราะฉะนั้นไปดูกันได้เลยนะครับ <laughs> ก็ เป็นวันที่ ละกิจกรรมทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าควายเป็นสัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็กำลังสังเกตอยู่นะฮะ
อันดับแรกนะครับเหมือนตอนเช้าๆเนี่ยเจ้าตัวผู้2ตัวเนี่ยมันก็จะแลดูแย่งๆกันนะฮะมันเอาหัวชนกันแล้วก็เอาเขาถูกันไปกันมานะครับเซลล์ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่านี่คืออาการอะไรใดๆหรือเปล่านะครับ พอตอนช่วงสายๆเนี่ยเราก็ปล่อยกินหญ้านะครับก็เป็นปกตินะฮะไม่ได้มีการเดินเบียดเสียดสีกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการนอนน้ำแบบปกตินะครับแล้วพอช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ยพอเซลล์พาเจ้า3ตัวนี้มาอีกโซนหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าเจ้าโชคเนี่ยก็มีอาการเหมือนแบบ เอาหัวไปถูกับกิ่งไม้กับดินกับทรายเนี่ยเก่งมากนะครับ แล้วก็เจ้าตัวผู้เนี่ยเขาก็พยายามเดินตามนะ แบบเดินตามติดก้นเลยอะนะครับเนี่ย อาการเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเจ้าโชคเนี่ยเป็นควายสาวนะครับท้องแรกนะ คุณหมอมาแล้วนะครับก็จะแจ้งสถานที่นะครับพร้อมนำซองเนี่ยมาติดตั้งกับคอกเลยนะครับ รอบที่1นะ คือตัวโชคเนี่ยยังไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เขาก็เลยแบบรอดออกมาได้ <laughs> รอบที่2นะครับ เอาไม้มากั้นแล้วก็ยัง ไม่อยู่อยู่ดีนะฮะ <laughs> เก่งมากคือแรงเยอะมากรอบที่3นะครับ นะ ก็ ตอนนี้คือกำลังจะเอาอึน้องออกนะครับ นะฮะ ซึ่งก็ดิ้นอีกเหมือนกันนะสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่4นะครับก็ต้องมีพ่อมาช่วยนะครับแล้วก็ตัวเซลล์เนี่ยก็เอามือเนี่ยพยายามจับตรงสนตะพายอ่อนนะครับให้เขาอยู่นิ่งๆมากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้คุณหมอกำลังทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปนะครับ นะฮะ เย่เสร็จแล้ว
บอกเลยนะครับว่าเหนื่อยมาก ไอ้โชคแรงเยอะมากนะครับแล้วก็ มาลุ้นกันนะครับว่าโชคเนี่ยจะติดลูกหรือเปล่านะครับแต่ว่า น้ำเชื้อที่เซลล์ใช้นะครับก็เป็นของ เพชรเจริญนะครับอันนี้คือให้พี่เขาเลือกให้เลยนะครับว่าเอาตัวที่ birth weight หมายความว่าน้ำหนักตอนเริ่มต้นที่เขาจะคลอดออกมาเอาให้มันน้อยคือใจจริงไม่ได้อยากให้ตัวใหญ่มากเพราะว่าจริงๆโชคเนี่ยยังตัวเล็กอยู่นะครับได้ใบมาเรียบร้อยได้แท่งอสุจินะครับมีอยู่แค่นี้นะ <laughs> เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็นะฮะเก็บไว้นะครับจนกว่า โชคเนี่ยจะมีลูกออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับก็ การติดสัดของควายนะครับก็มีอาการอยู่ นะฮะจิ๋มเนี่ยบวมแน่นอนนะครับตัวอวัยวะเพศเขาบวมนะครับแล้วก็มีน้ำเมือกไหลมานิดหน่อยแล้วก็เขาจะคึกเป็นพิเศษนะอันนี้คือสิ่งที่เซลล์สังเกตได้นะครับว่าถ้าเขาแบบเริ่มวิ่งหรือเริ่มขี่ตัวผู้ตัวอื่นน่ะเขาเรียกคำว่าโคมเนาะมันโคมตัวอื่นอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าแบบมันเริ่มที่จะเป็นสัดแล้วนะครับยังไงก็ ฝากติดตาม channel ไร่คืนรังด้วยนะครับเซลล์ไร่คืนรังเนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย